ถ้ากำแพงวัดพูดได้ที่นี่วัดอุโปสถารามคงมีเรื่องราวมากมายเล่าให้เราฟังหากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ศิลปะและความสงบเงียบวัดอุโปสถารามหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดโบสถ์คือคำตอบวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสแกกรังอันเงียบสงบเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปีตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นตัววัดโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงามและหลากหลายทำให้ที่นี่เป็นมากกว่าวัดแต่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่เล่าเรื่องราวผ่านกาลเวลาเมื่อมาถึงวัดคุณจะได้พบกับพระอุโบสถและพระวิหารสองอาคารสำคัญที่ตั้งอยู่คู่กันภายในประดิษฐานพระพุทธรูปงดงามและที่พลาดไม่ได้คือจิตรกรรมฝาผนังอันน่าบรรเจิดฝีมือช่างหลวงสมัยรัชกาลที่สามที่บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติและวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนได้อย่างละเอียดอ่อนและมีชีวิตชีวาแม้จะผ่านกาลเวลามายาวนานแต่ความงดงามและปราณีตยังคงตราตรึงมณฑปแปดเหลี่ยมที่เห็นไปตอนต้นคลิปสถาปัตยกรรมที่ได้อิทธิพลจากตะวันตกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มีรูปทรงแปลกตาและเป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่หาชมได้ยากด้านหลังพระอุโบสถและวิหารคุณจะได้พบกับเจดีย์สามองค์ที่เรียงรายกันแต่ละองค์มีรูปแบบศิลปะที่แตกต่างกันแสดงถึงวิวัฒนาการทางสถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์การมาเยือนวัดอุโปสถารามจึงเป็นเหมือนการเดินทางย้อนกาลเวลาไปสู่ความสงบและงดงามของอดีตบรรยากาศริมแม่น้ำสแกกรังที่เงียบสงบยิ่งช่วยให้ใจผ่อนคลายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการซึมซับศิลปะประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตไทยแท้ๆโดยสรุปแล้ววัดอุโปสถารามจะทำให้คุณประทับใจในคุณค่าทางวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมอันล้ำค่าของจังหวัดอุทัยธานีชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกันไว้ได้ยังมีอีกหลายวัดที่จะพาท่านไปเที่ยว